ตื่นมาให้กับไจตนย์ FM91 Trafficpro
ตื่นมาให้สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ช่วงเวลาสั้นๆในแต่ละวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ตื่นมาให้กับไจตนย์ เราแบ่งปันกันนะคะ วันนี้จะชวนคุยเรื่องนี้ เรื่องที่การช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าที่ชอบที่ชอบไปที่ชอบที่ชอบอะไรเงี้ย จึงจริงๆแล้วเนี่ยคำพูด คำนี้มันลึกซึ้งกว่า ที่ชอบที่บอกเราชอบไปตรงนี้นะ เราชอบไปดูภูเขา เราชอบไปเที่ยวประเทศนี้ เราชอบไปเที่ยวทะเล ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ไม่ใช่แค่นั้น แต่คำว่าที่ชอบที่ชอบเนี่ยมันหมายถึง มีความถูกต้อง ความดี ความงดงาม ความเป็นบุญอยู่ในนั้นนะ ความที่คน ทำในสิ่งที่มันถูกต้องงดงาม เป็นความดี นี่คือที่ชอบที่ชอบนะคะ ไปในทางที่ชอบที่ชอบ ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ ทำอะไรที่ชอบที่ชอบเนี่ย มีอยู่ คำพูดหนึ่งที่เป็นบุญนะคะ คำสอนหนึ่งอ่ะ เป็นบุญ เป็น ความดี นั่นก็คือขวนขวายช่วยเหลือคน ให้ทำกิจที่ชอบ ถ้าพูดอย่างนี้ปั๊บเนี่ย บางคนโอ้ เราเนี่ยชอบไปดริงก์ <laughs> หรือไปชอบไป ขับรถเร็ว ประมาทเนี่ยชอบอะไรที่มันแบบหวัดเสียวหวัดเสียวอะไรเงี้ยนะคะ เป็นอันตรายต่อใครก็ไม่เป็นไร เราชอบอะไรเงี้ย อันนั้นไม่ใช่ที่ชอบที่ชอบจริงนะ เพราะมันเบียดเบียนคนอื่นค่ะ ที่ชอบที่ชอบที่ชอบเนี่ย ในที่เนี้ยหมายถึงความดีความงามความถูกต้องเหมาะสม โดยสังเขปนะคะ ต่างหาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราไปช่วยเขาให้เขาทำดี อันเนี้ยมันใช่ สิ่งที่เขาทำมันเป็นความดี มันเป็นบุญ มันเป็นกุศล อันเนี้ยใช่ที่ชอบนะคะ อันเนี้ยเป็นความดีของเราด้วย มีใครก็ตามที่เขาอยากจะทำ สงสารเห็นใจ คนที่อยู่ชายแดนจังเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรงพยาบาลเนี่ย คุณหมอคุณพยาบาลต้อง คอยระแวดระวังภัย อยากจะได้บังเกอร์นะคะ เราก็รวบรวม เงินกันคนละเล็กละน้อย เพื่อที่จะไปสมทบทุน สร้างบังเกอร์ให้กับโรงพยาบาลชายแดน อันเนี้ย คนเนี้ยเขากำลังสมทบทุนแหละ แล้วก็กำลังเก็บหอมรอมริบแหละ ชวนคนโน้นคนเนี้ย เราก็ช่วยเขาด้วย อันเนี้ยคือสิ่งที่ชอบนะคะ ทำในสิ่งที่ชอบ ขวนขวายช่วยเหลือในสิ่งที่ชอบ อันเนี้ยเราก็ต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้เหมือนกัน หรือ เรื่องของการ เนี่ยที่เราพูดกันมา การแบ่งปัน การรักษาศีลนะคะ การพัฒนาจิตใจคือยกระดับจิต การอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย สมมติ 4 ข้อที่ผ่านมาเนี่ย 4 วันที่ผ่านมาด้วยเนี่ยนะคะมีใครคนหนึ่งเขากำลังทำสิ่งนี้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งกำลังทำสิ่งนี้แล้วเราส่งเสริมเขาให้เขาได้ทำยิ่งยิ่งขึ้นอันนี้แหละคือที่ชอบ <laughs> ช่วยเหลือในสิ่งที่ชอบขวนขวายช่วยเหลือในการกระทำที่ชอบอันนี้แหละค่ะคือที่ชอบนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ ทำให้คนเราในสังคมที่ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นะคะการที่เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมันก็ต้องมีเครื่องเหนี่ยวยึดเหนี่ยวจิตใจมีสิ่งที่ยึดโยงจิตใจ ของคนเราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน คำสอนของในทุกศาสนาสอนให้เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข รักษาตนด้วยการเสพธรรมะด้วยการเจริญธรรมะ ด้วยการทำให้มากซึ่งธรรมะรักษาผู้อื่นด้วยการอดทนด้วยการไม่เบียดเบียนด้วยเมตตาจิตด้วยความรักใคร่เอ็นดู นี่เป็นสิ่งที่เราควรจะทำเป็นอย่างยิ่งและเป็นสิ่งที่ชอบไม่ว่าเราไม่ว่าเขา ก็ล้วนทำสิ่งที่ชอบแล้วผลที่ได้รับก็คือความดีงาม บุญ นะคะที่จะเป็นเสบียงให้เราอยู่ในโลกนี้อยู่ในสังคมนี้อย่างมีความสุขสวยงาม เราทุกคนต่างก็เป็นผู้มาเยือนทำสิ่งที่ดีไว้ กายของเราได้มาแล้ว มันก็เสื่อมสลายหายไปในที่สุดแต่ใจเนี่ยมันยังไปต่อเพราะฉะนั้นดูแลรักษาจิตใจให้ดีๆเพื่อการไปต่อของเราซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อแบบไหนด้วยนะคะวันนี้ตื่นมาให้ต้องลาค่ะตื่นมาให้กับไจตนย์แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ